สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวสัมถะ กับข้าวเช้าผมมีหยังครับ อุหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น อุหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น โอเค อันนี้ผมใส่หมูใส่ตะไคร้ใส่ข่าไปเลยครับ ใส่ลงไปแล้วข้าวเบียร์ก็ใส่ลงไปแล้ว ข้าวเบียร์เป็น ข้าวเหนียว ครับ เอามาตำ เอามาจีกันเอามาตำครับผม หมกหม้อหมกหม้อครับผม <coughs> ใส่หมูสามชั้น ก็วัตถุดิบกับผมมีอย่างไรครับ เกลือ รสดี รสนัว ครับ ผงนัว แล้วก็ น้ำปลาร้า ใส่ปลาแดกไปครับ ตอนแรก เดี๋ยวลงไปพอหอม ปลาร้าแล้วก็ ชูรสครับผม แล้วก็ <coughs> อันนี้รสดี เราจะหมักด้วยครับเด้อ <coughs> หมักเค็มหมักบ่เค็ม ใส่เกลือหน่อยนึงครับ แล้วแต่ผู้มัก ผู้ใดมักเค็มผู้ใดมักบ่เค็ม ผู้ใดมักจืดผู้ใดมักจาง เอาตามชอบเลยครับ นี่ผมใส่หมูสามชั้นไปแล้ว หอมครับ <coughs> มีพริก ลูกโดด เอาไปห้อยข้างเทิงครับผม เนาะ เดี๋ยวหอม ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแห้งแล้วครับ ผมรอให้ข้าวเบียร์มันสุกมันเหนียวจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ข้าวเหนียวใส่ตำ ใส่เป็นข้าวเบียร์ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยครับ 20 บาท ใส่แล้วครับ หลายแห้งอีหลี น้ำปลาเยอะ <coughs> จักหน่อยครับผมเพื่อความหอม <coughs> หยอดน้ำปลาลงจักหน่อยเพื่อความหอมครับ อันนี้ลูกโดดครับ ใส่ลงไป อู้ หม้อนี่ต้องคนเรื่อยๆนะครับ บ่ซั้นข้าวเบียร์ไหม้ เพราะหม้อเป็นหม้อสแตนเลส มักติดก้นหม้อไหมครับ โอเค เติมเกลือหน่อยนึง รายการเลยครับ ตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมด้วยครับเด้อ ครัวสัมถะ มีอย่างแซ่นั่นนะครับ เป็นอย่างมากมายดอก ครัวสัมถะ นี่ก็เหลือใส่ผักครับผม อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมด้วยครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวไปรอชมตอนสุกกันครับผม